สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันนะฮะ ช่างบ้านบ้าน by ช่างตี๋นะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ วันนี้เรามารีวิว นาฬิกา G-shock รุ่น GA 140นะ วันนี้เรา จะมารีวิว วิธีการปรับไฟอัตโนมัติ ไฟ LED อัตโนมัตินะฮะ มันมีลูกเล่นของมันอยู่นะฮะ ง่ายๆฮะวิธีการปรับ อันนี้คือ ยังไม่ได้ปรับนะฮะ นี่ยังไม่ได้ปรับนะฮะนี่ลองดูนะฮะ ปึ๊บฮะ ยังไม่ได้ปรับนะฮะมาเริ่มวิธีการปรับนะฮะ ง่ายๆฮะ การปรับคือนี่นะฮะกดค้างไว้เลยฮะ ประมาณ6 วิ กดตัวนี้นะฮะกดตัว เปิดไฟนี่ฮะ นี่นะฮะ ประมาณ6 วิกดเลยครับ1 2 3 4 5 6นี่ฮะ นี่6 วิปุ๊บ แล้วลองเอียง45 องศาดูฮะนี่ฮะ เห็นไหมฮะ ไฟมันจะกลับมาเองเลยฮะ เนี่ยไม่ต้องปรับเลยครับเห็นไหมฮะ เอียงปุ๊บไฟติดเลยฮะนี่นะวิธีการปรับ ไฟอัตโนมัติของ นาฬิกา รุ่น GA 140นี่ฮะ เอียงปุ๊บ ไฟติดปั๊บเลยฮะเห็นไหมฮะนี่ ถ้าเราจะกดกลับนะฮะง่ายๆเหมือนกันนะกดค้างไว้ฮะ6 วิเหมือนกัน1 2 3 4 5 6นี่ฮะ ลองดูสิเห็นไหมฮะ หายแล้ว นี่ฮะลูกเล่นของมัน นี่ฮะ ไม่มีแล้วนะฮะ เดี๋ยวมีอะไร มา รีวิวมา ให้ความรู้อะไร รอบหน้าเดี๋ยว ผมจะมา รีวิวใหม่นะฮะ ถ้ายังไงถ้าชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ เจ้าของคลิปด้วยนะครับ จากนี้เรา ลาแค่นี้นะฮะ สวัสดีครับ ทำเองได้ by ช่างตี๋ฮะช่างบ้านๆสวัสดีครับ